สวัสดีค่ะทุกคน น้องตรงสวัสดีคุณผู้ชมด้วยลูก เดี๋ยวตรงตรงสวัสดีคุณผู้ชมก่อน สวัสดีครับ นี่ อันนี้เป็นไซส์ขนหนามนะครับ ลูกค้ากำลังจะมารับนะครับ ไซส์ขนหนามน้องตรงตรงบอกคุณผู้ชมที่ราคาเท่าไหร่
ได้ตัวน้ำ
อ่า ไซส์ขนหนามครับ ขี้เลื่อยนะขี้เลื่อย
เรื่อย
อ่า อันนี้ไซส์ขนหนามครับ
จะดิ้นตีเรื่อย
เออ จะเด้งขี้เลื่อย
จะดิ้นตีเรื่อย
ไซส์ขนหนามตอนนี้ราคาสองพันห้า
จะดิ้นดูสิ
ร้อยดูสิดูสิอ่า
จะดิ้น
นี่ครับ ไซส์ขนหนามราคาสองพันห้าร้อยเดี๋ยวมามะ นี่จะยกมาให้ คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ นี่นะครับอุ้ยอ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บ นี่ไซส์ขนหนามสองพันห้าร้อยครับ
อ้วนไอ
ขนหนามอ้วนตุ๊บ อ่าน้องต้องดูอาชี้ให้คุณผู้ชมดูนี่อ้วนตุ๊บ
อ้วนไอ
นี่ขนหนามสองพันห้าร้อยครับ
อ้วนไอ อ้วนไอ
อ้วนตุ๊บ อันนี้
อ้วนตุ๊บไอ
ลูกค้าจะมารับ
อันนี้ อ้วนตุ๊บปะ
เองที่บ้านเราไม่ได้ไปส่งนะครับ
อ้วนตุ๊บปะ
อ้วนตุ๊บเหมือนกันเลยอ่า อ่า นี่ดูดิ อ้วนตุ๊บเหมือนกันเลยแหละ อ่ะน้องตรง ชี้ให้คุณผู้ชมดูสิ นี่นี่บนตัวมามะไอ้บนบนบนมือมามะนี่ นี่ใช้ขนหนามตรงตรงชี้ปีก อ่า นี่นะครับอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
เดี๋ยวยังไม่ใจไม่ออก
โอ้เดี๋ยวหายใจไม่ออก เดี๋ยวระบายอากาศอากาศมันระบายไม่ได้ อ่านะครับ อ่าปิดหมดไม่ได้ อ่า นี่ อันนี้อีกตัวหนึ่งครับ นี่ใช้ขนหนาม นี่นะครับ คุณผู้ชม
จับแต่นก
อืม <laughs> เดี๋ยวพ่อค้าตัวน้อยรอ รอลูกค้ามารับนะครับอ่ะ ใช้ขนหนามอ้วนตุ๊บอ่ะชี้ชี้ชี้อ่า อ่ะจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บ
ตุ๊บ
อ่าจุ๊บ
ตัดตะปะ
ไม่กัด อ่า จุ๊บ เออเออเออ ไหนทำท่าจุ๊บ <laughs> อ่า โอเคครับเอาน้องตรงๆสวัสดีคุณผู้ชมไปก่อน ลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ ใครสนใจโทรมาได้นะครับ เออ น้องจงบอกด้วยใจโทรมาสอบถามราคาคุยกันได้ครับ ไม่ว่าครับ ยินดีตอบคำถามครับ เรื่องราคานกนะครับ โอ้ เดี๋ยวนกหายใจไม่ออก บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนคร
หายใจออักยัง
บ สวัสดีครับ
นอนแล้วนะบายบาย
<laughs> อ่าบ๊ายบาย